ใช่ครับต้องเป็นชะลอน้ำ
โอ้โหมันเพิ่ม หินมา3-4ลูกได้นะ
งงไหมพี่หินแบบ เท่านี้ในความจริงเราคิดว่าไม่ได้แต่โช้คมันเก็บปุ๊บเลย เนี่ยพี่ มันต้องเขาเรียกอะไร ต้องขี่ให้รู้ว่ารถเราได้แค่ไหนจะได้แบบมั่นใจเวลาขี่ที่อื่น ไม่งั้นมันจะเฮ้ยได้เปล่าวะเฮ้ยบัดเรียบร้อย เนี่ยพอดีเลยไอ้ช่วงหลังก็ยุบไม่สุดใช่ไหมพี่เหลือ
เออเออ
หน้าก็ยุบได้แค่นี้เลย จริงยุบได้สุดแต่นี่เหลือไว้เผื่อฉุกเฉิน
นี่ยังไงพี่กรณ์เรา ไหลลงไปเลยไหม
ไหลยาวไหม
พาเขาไหลยาวก็ได้แล้วรถค่อยโบกขึ้นมาเอา
ไหลยาวได้เลย ใช่
มาตัวเปล่ามาเอารถก็ได้จะได้ไม่เหนื่อย
เดี๋ยวมาเอารถ เดี๋ยวมาส่งให้ เดี๋ยวมาส่ง
มีคันหนึ่งว่ะ <laughs> ลืมไป
รถพี่ก็มี
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวไหลยาวไปข้างล่างเลยพี่เผื่อ ให้กินกาแฟรอเดี๋ยวผมขึ้นไปเอารถอีกรอบ
ไหลยาวเลยพี่
ไหน
ไม่ไปทางนี้ ยาวเลย
ไม่ถึงมันน่าเบื่อไง
อ๋ออ๋อ
ไหลนู้นมันโคตรเบื่อเลยอ่ะ
ลายแข่งด้วย
เอาเก็บลายแข่งดีกว่า เดี๋ยวมาขี่ลายแข่งท่อนล่างครับท่อนล่างจะง่ายเอาพี่เคยขี่แล้ว
อ๋อ
ลงองค์พระแล้วก็ผ่านลงน้ำมางั้นไม่มีอะไรละ
ใช่ใช่ โอ้โหตอนนั้นดิ่งปุ๊บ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 ไปเลย
เร็วไม่ชันแต่เร็ว อย่าเลยพี่อะเชื่อผม บะเข็นเถอะพี่ เชื่อผม <laughs> ถ้ารถแบบเกียร์น้อยๆอ่ะ โอ้ เนี่ยอย่าดิส8เลยรู้เรื่องเลย กดมาเลยพี่ดิส8
อืม
ปลอดภัยกว่าอุ่นใจกว่า
กดจึ๊กผมก็เปลี่ยนแปลงมาแล้วตอนแรกก็หลัง7ตอนหลัง
106 เอ้ย16ใช่ไหมครับ
107 ไอ้ 108หน้า200หลัง108
107 อ๋อ
นี่200เปล่า
200 200หน้าหลังครับ
200เท่าไหร่
ดีแล้ว
เนี่ยรุ่นเดียวกัน เบาและถูก
เบาด้วย
เบาแล้วถูก
เบาและถูก
เบาใหญ่
มันจับได้เหมือนกันใช่ไหมมันกับไอ้หน้าใหญ่ๆกันนะ
มัน ข้อเสียกินพระเบรกพี่เพราะหน้ามันกว้างเยอะมันกดแล้วกินพระเบรกแต่ข้อดีคือ
อ๋อ
เวลาเบรกร้อนเบรกไหม้อ่ะมันปาดหน้าเบรกทิ้งเร็ว
อ๋อ
มันกลับ มาอยู่เร็วแต่แบบเนี้ยไม่กินพระเบรกแต่เวลาเจอเบรกไหม้อ่ะ
ลื่น
มันจะเหนื่อยนานมันจะลื่นนาน
มันลื่น
ต้องถอดมาขัดแต่เนี้ยไม่ต้องมันปาดหน้าเบรกทิ้งเลย แต่หมดเร็วหมดเร็วโคตรอ่ะ ถ้าขี่เชียงใหม่นี่น่าจะวันเดียวหมดพี่3รอบหมด
โอ้โห
ครับ หลังหน้าเบรกหน้าไม่ได้ใช้คือเบรกใหม่เลย3รอบ
เออ
เกือบหมดต้องเปลี่ยนเลย แต่ว่าอยู่ ไม่ดังด้วยอันนี้เบรกโค้งว่าดีแต่ดัง
ดีจัง
ครับ ครับพร้อมครับ
ไปหาพี่อ้อดีกว่า
ได้โทรสบาย
โอเคนะ
ได้โอ้โหพี่ได้แต่สภาพพี่ดี
ดูแล้วแก ขาโหดอ่ะ
สภาพพี่ดีโอ้โหแบบคอตกเลยอ่ะ
ดูแล้วแกขาโหดอ่ะ
พี่กรณ์ก็ขู่ไว้เยอะพี่ผมก็จะถามหน่อย
ต้องใส่โคเยอะหน่อยเดี๋ยวขี่เกินตัว ไม่เดี๋ยวโดนใบแดงเดี๋ยวหายไปอีกอุตส่าห์กลับมาขี่ เดี๋ยวทางบ้านใบแดงจบอีก งั้นพี่แม็กซ์ด้วยกันต้องระวังให้เยอะหน่อยเดี๋ยวถ้าแบบใบแดงนี้จบอีกแม่ง
เดี๋ยวรอบเดียวแล้วหายไปเลย
คือ พี่สายเนี่ยกว่าจะเกิดที่ยากพี่ คือเกิดยากมากต้องแบบ ครอบครัวอะไรได้เพราะบางคนแบบ เจ็บนิดเดียวกลับบ้านไปขายรถเลย ไม่ได้ต้องดูแลกันหน่อย
แล้วเราอายุเยอะด้วยไงอะไรหายาก
ใช่ใช่พี่ต้องแบบต้องขี่แบบรุ่นเราอ่ะพี่ขี่แบบผู้ใหญ่อ่ะ ไม่บู๊เอาสนุก คือวัยรุ่นเขาแรงกว่าเขาปล่อยเขาวัยรุ่นไปเราขี่เอาสนุกเสียวเท่ากัน
เขายังมีเวลาแก้ตัวเยอะ
ใช่ ไม่ความเสียวเท่ากัน แต่เราไม่ต้องเร็วเท่าเขา นี่เป็นลายแข่งขี่ตามลายแข่งเลยพี่
อันนี้ไอ้แข่งอะไรได้อยู่เลย
แต่ดาวยูเขาปล่อยยังบนแล้วต่อนี้เลยพี่
อยู่ทั้งไอ้ยูโรครับลายเดียวกัน
4 โล แต่นี้เราตัดครึ่งเหลือประมาณ2 โลกว่า2 โล
เอาฟังทุกคนพร้อมใส่น้ำไป
ไปเลยครับผมปิดท้ายไปเลยครับ พี่อ้อได้เลยทางไม่มีอะไรพี่ตรงนี้ มีร่องน้ำแค่นั้นเอง ไปพี่ ฮะ
แว่นหายไปไหนวะ
ไม่อะไรพี่
แว่นไปเนี่ย
ก็เกิลเหรอก็อยู่ที่หมวกติดหมวกอยู่
อ๋อเหรอ
ไปเลยไปเลยไหลยาวเลยของตกเดี๋ยวดูให้ ทางเขาเพิ่งเกตนี่หว่า นี่ทางเพิ่งเกตพี่เพิ่งเกตเลย
ไม่โอเคลายนั้นพี่ปลอดภัยกว่า
โอเคครับ ถูกต้องครับพี่ถูกต้องครับ
ลายตรงเมื่อกี้มัน
ลายตรงมันขาด
ใช่ ถ้าไม่เหนื่อย
ต้องดึงถ้าดึง
เมื่อกี้ลุงโจ๊กไงบอก
ไอ้
ผมมาผิดเหรอเมื่อกี้
ก็รถพี่ขี่ได้แต่ต้องพี่ดึงเป็นไงแต่ถ้าพี่แม็กดึงเดี๋ยวกลัวหน้าปัก พี่แม็กยังดึงไม่คล่อง ไปเลยพี่ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วโฟลว์แล้ว อะไรพี่ แคบดังหน้า แล้วเข้าเกียร์รออย่างเงี้ยต้องส่งมาเลยแล้วเข้าเกียร์รอ พริบเดียว โอ้โหโอ้โห ไม่มีไม่ส่งมาสิทธิ์ ต้องคนซ้อมจำลาย ได้ ไปเลยพี่เลยไม่มีอะไรละ พรุ่งนี้มีงาน meeting สุดยอด ยอดสุดยอด สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับเสี่ย
สวัสดีครับ
ว่าไงครับพี่กรณ์สบายดี
โอ้เดี๋ยวมาจัดเต็มเลยเนี่ยมาโชว์เนี่ย
ไงจ๊ะ
โอ้เจอทุกงานเลยภูเก็ตยังเจอดู ไปภูเก็ตยังเจออ่ะ
แอบตามเขาไป เห็นเขาจะไปรีวิวอะไรพวกเรารีบตามไปเลยอ่ะ
โอ้โห
กุญแจรถนะครับ โอ้โห
นี่แหละ อยู่เลยอยู่พี่อ้อเลย
โอ้ย สวัสดีครับผม
อยู่พี่อ้อพี่อ้อจำได้ไหมแต่
เป็นไงบ้าง
มาขี่ครั้งแรกในรอบ8 ปี
ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้
เนี่ยครั้งแรกในรอบ8 ปี
ไอ้ลงจากไหนข้างบนเลยวะ
ศาลา
อ๋อจากศาลาโอ้
อย่าบอกสบายโยคะบ่อยเป็นอาจารย์โยคะไงโยคะบ่อยเป็นไง เรียบร้อย เรียบร้อย
นึกถึงอะไรวะนึกถึงผมตอนแบบสมัยนู้นอะที่แบบลงครั้งแรกอะสภาพอย่างนี้
มันต้อง
เละเทะ
มีแรงไหล
อ้าวอัน ครับ สวัสดีก่อนสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาแบบ
นี่แหละคู่
ลงมาถึงยับเยิน
หูเก่าเลยเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่อีกเหรอเพื่อน
คู่หูเก่าเลยอะเกียร์กันเอง